ไหน เอาได้แล้วเด็ก ได้แล้ว นี่ไงหนู สวัสดีครับ วันนี้พา วันหยุดเลยพาปันจังออกมา เที่ยวเล่น เที่ยวที่ไหนครับ ปันจัง เที่ยวที่ไหนครับ อันนี้ก็คือคุณป้าเขาไปซื้อของก่อนนะเลยมานั่งรอเลยปันจังมานั่งบนตักแต่เวลาขับรถอะปันจังต้องไปอยู่กับป้า มันอันตรายต่อการขับรถเข้าใจไหม <laughs> เข้าใจไหมในโบกไม้โบกมือให้กล้องก่อนสิเข้าใจนะโอเคนะ โอเคเข้าใจโอเคเข้าใจแล้วนะเข้าใจตรงกันกับปันจังนะครับนี่ <laughs> กับหลานสาวตัวน้อยถ้าเกิดว่าอยู่กับลุงก็จะประมาณนี้แหละก็จะพาเขาออกมาเที่ยวเล่น <laughs> เที่ยวเล่นเที่ยวเล่นให้พาเขามาเที่ยวแล้วก็จะงองแงงองแงอยู่กับลุงนี่แหละอะไรอะไรลุงตกอะไรลุงตกเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอ้อะไรลุงตกลุงดูให้ น่ะไหนไหนนี่มองกล้องมองกล้องนี่มองกล้องมองกล้องปันจังมองกล้องเลยลูก <laughs> นี่นี่นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ มองกล้องยางเห็นไหมนี่อ่ะคุยอะไรคุยอะไรก่อนคุยอะไรก่อนนะ ก็ประมาณนี้ก็หยุดพักผ่อนซะบ้างนะฮะซะบ้างด้วยนะต้องมีซะบ้างด้วยนะถ้าไม่หยุดพักผ่อนก็จะ <laughs> เดี๋ยวก็มองเอ๊ะเขาสงสัยอะไรเนี่ย เขาสงสัยอะไรมากมายเลยวันนี้ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ อะไรเนี่ยเล่นเล่นอะไรเนี่ย โอ้ย เขาก็จะเป็นคนซนประมาณนี้นะฮะตามภาษาเด็กๆนะอะไรอะไรหนูของลุงเนี่ยลูกของลุงอันนี้นี่มองกล้องมองกล้องนี่นี่มองกล้องด้วยนี่นี่ปันจังนี่กล้องนี่กล้องกล้องถ่ายอยู่กล้องถ่ายอยู่นะเห็นไหมปันจังครับ ปันจังครับนี่มอง <laughs> ดูจะกินแมสทำไมแมสยังไม่ได้ใช้เลย ลูกเก็บแมสก่อนแมสยังไม่ได้ใช้เลยนี่ อย่างเงี้ย นี่นี่นี่กล้องนี่กล้องจ้าเอ๋ก่อนกล้องจ้าเอ๋ก่อนนี่นี่ อาจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ปันจังเขาจะเล่นอยู่เงี้ยความสุขคือความสุข ของผมเหมือนกันแหละ <laughs> เขาบอกว่าทำงาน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 ทุกๆวันมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอะไรประมาณนี้ก็หยุดบ้าง วันหยุดพักร้อนมีก็ใช้ให้เป็นประโยชน์เขาบอกงี้ วันหยุดอะไรอีกล่ะ <laughs> วันหยุดประเพณีก็เปลี่ยนวันหยุดให้เป็นประโยชน์ซะอะไรอย่างนี้วันหยุดตัวเองก็ที่มีอยู่ก็ใช้ให้ครบนะประมาณนี้ <laughs> เอ้าอยาก อะไรเนี่ย <laughs> ดูกล้องดูกล้องดูข้างหน้าได้ดูข้างหน้าลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น นี่แหละปันจังหลานสาวตัวน้อยของลุงปองหลงเขาละตอนนี้หลงเขาละหลงและรักมากด้วย <laughs> เหรอยิ้ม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 เป็นลุงให้อยู่นี่ เออ เออเออเออยะยะยะเอาถอดอะไรถอดอะไรก็ลุงออกมาอีกแล้วเนี่ย ถอดน้ำหอมรถยนต์ออกมาอีกแล้วอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปของตามติดชีวิตเรานะฮะวันนี้น่าจะได้เยอะหน่อยเพราะว่า ลุงกับหลานก็จะอยู่ด้วยกันอีก <laughs> โอ้โหทั้งวันนะวันนี้ทั้งวันกว่าเขาจะหลับจะนอนกว่าเขาจะนู่นนี่นั่น <laughs> เป็นไรลูกหนูจะแย่งอัน <laughs> ของลุงไปทำไม ลุงยังไม่ได้ใช้เลยดูดิดูดิ ดูดินั่นขาดจ้อยขาดแล้ว <laughs> ไหนอยู่ดิไหนลุงดูดิอยู่ไหนไม่อยากให้ลุงใส่แมส เขาเหมือนคนแปลกหน้าไม่อยากให้ลุงใส่แมสอันนี้ไม่ได้หรอกลุงนี่ไม่ได้หรอกครับนะไปนั่งฝั่งนู้นไปนั่งฝั่งนู้นไปนั่งรอป้านั่งรอป้าไหมล่ะ <laughs> อ่ะโอเค โอเคยังโอเคยังเอาบ๊ายบายก่อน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 บ๊ายบายบ๊ายบายจะเจอกันในช่วงต่อไปของปันจัง <laughs> เดี๋ยวจะทำ รายการให้เขาเปลี่ยนชื่อจาก น้องปันปันหลานสาว ลุงปองก็จะเป็น ตามติดชีวิตปันปันเนาะหรือว่าตามติดชีวิตปันจังดีล่ะ ปันจังดีกว่าเนาะเพราะกว่าเนาะ ตามติดชีวิตปันจัง <laughs> โอเคโอเคเอา bye bye ก่อน bye bye รอบก่อน bye bye ตามติดชีวิตปันจังนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ เจ๊ <laughs> ยิ้ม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  ยิ้มสิยิ้มสิถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้มถ่ายรูป เก๊ก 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 เก๊กเก๊ก พอแล้วเนาะ พอนะ เขาละ